สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านกับวันพฤหัสบดีที่ 17 พฤศจิกายน 2022 นะครับ กับอีกหนึ่งวันแห่งการต่อสู้บนตลาด Cryptocurrency ท่ามกลางวิกฤต FTX นั้นเพื่อนยังไงเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะครับ วันนี้ Fear and Greed Index อยู่ที่ 20 จากเมื่อวานนี้ 23 วันนี้มีข่าวว่าท่านประธานาธิบดี Nayib Bukele แห่ง El salvador ของเรานะครับ ท่านออกมาทวีตบอกว่านับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เราจะทยอยซื้อ Bitcoin วันละ 1 Bitcoin ซึ่งแน่นอนทวีตสั้นๆแบบนี้เนี่ยปกติเดิมทีจะมีคนเข้ามาชมท่านเยอะนะครับ คนมาแสดงความยินดีเวลาท่านประกาศว่าท่านซื้อ Bitcoin เนี่ย แต่สำหรับโพสต์นี้เนี่ยมีหลายคนที่เข้าไปเหมือนกับต่อว่านะฮะบอกว่านี่ไงมันไม่ใช่เงินของคุณเนี่ยคุณไปทำแบบนี้เนี่ยคิดถูกหรือเปล่านะครับ ทั้งไทยและเทศแล้วก็ไม่ใช่คนที่แอนตี้ในเรื่องของ Bitcoin นั้นเพื่อนเป็นพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทั่วไปเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยความที่บรรยากาศมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หลายคนก็เป็นห่วงพี่น้องตาดำๆใน El salvador ว่าผู้นำของประเทศเนี่ยทำถูกแล้วหรือเปล่านะครับที่เข้ามาซื้อในสภาพตลาดแบบนี้นะฮะก็เป็นอะไรที่ส่วนตัวผมเดาไม่ถูกว่าท่านตัดสินใจถูกหรือผิดนะฮะอาจจะตัดสินใจผิดก็ได้นะมันอาจจะยังไม่ bottom ก็ได้หรือในอนาคตถ้า Bitcoin มันไปแตะ 50,000 ดอลลาร์สหรัฐแสนดอลลาร์สหรัฐเนี่ยท่านอาจจะกลายเป็นวีรบุรุษของ El salvador มีรูปปั้นทางเข้าตรวจคนเข้าเมืองก็ได้นั้นเพื่อนคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามานะฮะต่อไปมาดู Bored Ape Yacht Club ของคุณจัสตินบีเบอร์ของเรานะครับภาพ NFT ของแกที่เพิ่งถอยมาเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาในราคา 1,310,000 ดอลลาร์สหรัฐสิ่งที่น่าเศร้าก็คือทุกวันนี้ราคาอยู่ที่ 74,382 ดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณว่า 10 เดือนที่แล้วซื้อมา 46 ล้าน9แสนบาท วันนี้เหลือ2 ล้าน6แสนบาท ประมาณคฤหาสน์หรูสวยๆ ตอนนี้เหลือแค่ประมาณทาวน์เฮาส์นั่นเพื่อน ซึ่งเป็นอะไรที่เข้าใจความรู้สึกแกแล้วก็เซ็งแทนคุณจัสตินบีเบอร์นะฮะ เพราะว่าสาย NFT หลายคนรวมทั้งผมด้วยเนี่ย ตอนนี้ราคาของ NFT ก็ฮวบลงมาเยอะนั่นเพื่อน ยังไงสู้ไปด้วยกันนะครับ เพื่อนๆระวังกันนิดนึงนะครับ บัญชีป๋าอีลอน มัสตัวปลอม ตอนนี้คนเจอกันเยอะมาก ออกมาหลอกให้กดลิงก์แล้วบอกว่าจะให้ Cryptocurrency เป็นรางวัลเฉพาะ 1,000 คนเนี่ยถ้าเข้าไปกดเข้าไปดาวน์โหลดอะไรซีซัวเนี่ยเหรียญอาจจะหายได้นะ ทุกอย่างที่เราทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยเขาอาจจะเห็นหมดนั้นเพื่อนระวังกันนิดนึงนะครับ เช่นกันคุณแซมแบงค์แมนฟรีภาคภาษาไทย ตอนนี้ก็กำลังระบาดเมื่อวานนี้น้องที่รู้จักส่งมานะครับ นี่นะครับบอกว่าสวัสดีครับ ผมแซมเอง ตอนนี้ผมกำลังมีปัญหาทางด้านการเงิน ถ้าคุณส่งบัตรทรูมาให้ผม200 บาท ผมจะโอน FTT ให้คุณ3ล้านเหรียญก็ ดูเหมือนกับเป็นอะไรที่คนทั่วไปไม่น่าถูกหลอกนั้นเพื่อน แต่ผมเชื่อว่าตอนนี้มีคนรอตาแซมโอน FTT อยู่ 3 ล้านเหรียญนั้นเพื่อน ยังไงเตือนๆกันด้วยนะฮะ อีกข่าวหนึ่งนะครับเขาบอกว่า FTX Australia หรือบริษัทในเครือ FTX.com ล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่าเขาถูกเพิกถอนใบอนุญาตประกอบกิจการในประเทศออสเตรเลียอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือนี่จะเป็นเหตุผลที่คุณแซมต้องการ 200 บาทผ่าน True Money นั้นเพื่อน คอมเมนต์เข้ามานะฮะ ข่าวของ FTX ข่าวของคุณแซมแบงค์แมนฟรีข่าวของ Alameda Research เนี่ย คือถ้ายุคนี้เป็นยุคหนังสือพิมพ์นั้นเพื่อนชั่งกิโลขายได้เลย มันออกมาแบบไม่หยุดยั้งจริงๆนะฮะ แม้กระทั่งข่าวว่ามีคนโกรธแค้นคุณแซม ขู่ที่จะเปิดเทปลับความสัมพันธ์ระหว่างแซมแบงค์แมนฟรีกับสาวสวยแคโรไลน์แอลิสันก็มีเข้ามานะฮะมีคนพูดถึงกันเยอะ แล้วก็ข่าวที่ว่าดารานักกีฬานักแสดงอินฟลูเอนเซอร์ในสหรัฐอเมริกา คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการโปรโมท FTX Exchange รวมถึงดารานักแสดงที่ไปถ่ายโฆษณาให้ FTX เนี่ย ตอนนี้ถูกฟ้องหรือกำลังจะถูกฟ้องแบบ class action lawsuit นั้นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับ Tom Brady นะครับ นักกีฬาอเมริกันฟุตบอลชื่อดังสตีเฟนเคอรีแล้วก็ชาคิลโอเนียลบาสเกตบอล star ที่หลายคนรู้จักกันดีนะครับ ไปจนถึงไนโอมิโอซากะนะครับ นักกีฬาเทนนิสชื่อดัง แล้วก็อีกหลายคนที่เขาบอกว่ามีโอกาสติดร่างแหตรงนี้นั้นเพื่อน ก็เป็นอะไรที่ มีการถกเถียงกันเยอะนะครับ วันนี้หลายคนบน Twitter เนี่ยมองว่าจะไปฟ้องได้ยังไงเขาแค่เล่นโฆษณาให้กับ FTX นะครับเขาไม่เกี่ยวตรงนี้ คือในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ฟ้องได้ทุกอย่างเพื่อนๆ ถ้ามีตังจ้างทนายคุณสามารถฟ้องได้ทุกเรื่อง ชนะหรือแพ้อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง แต่ประเด็นก็คือข่าวแบบนี้เนี่ยผมมองว่าในอนาคต การที่ดารานักแสดงอินฟลูเอนเซอร์จะกล้าเข้ามาโปรโมทหรือกล้าเข้ามาสนับสนุนโปรเจกต์ดีๆ Exchange ดีๆ หรือสิ่งดีๆ บนอุตสาหกรรมคริปโตอุตสาหกรรมบล็อกเชนเนี่ยผมว่าหลายคนอาจจะปฏิเสธ อาจจะไม่กล้าเข้ามายุ่งนั้นเพื่อน ตรงนี้มันอาจจะมีผลต่อการ adoption ของอุตสาหกรรมของเรานะฮะเพื่อนทางบ้านคิดยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานั้นเพื่อนเป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงพอสมควรนะฮะ มีข่าวต่อเนื่องเกี่ยวกับ Exchange ต่างๆ แล้วก็ Lending Platform ต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤต FTX ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ BlockFi เราพูดไปแล้ว ล่าสุดที่มีคนพูดถึงกันเยอะก็จะเป็น Genesis Crypto Broker นะครับ ตอนนี้ก็ หยุดการถอนนะครับSalt Lending Gemini อีกหลายต่อหลาย Exchange List มันขึ้นมาทุกวันนั้นเพื่อน บางคนบอกว่า Exchange ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะฮะอันนี้หมายถึง Exchange ในต่างประเทศนะครับ ที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ย เขาบอกว่า Exchange ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยกำลังจะ ปิดการถอน คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้มันมีข่าวลือที่ เราไม่รู้แล้วว่าจะจริงหรือเท็จยังไง แต่ Exchange ในต่างประเทศเนี่ยมันมีการทวีตกันขึ้นมาทุกวันเลยว่า Exchange นี้ไปจนทั้ง Robinhood ยังมีคนเอา FUD เอา Fake News มาพูดเลยบอกว่า Robinhood ตอนนี้ก็กำลังจะระงับการถอนนะครับ แล้วก็อีกหลายต่อหลาย Exchange จนบางข่าวเนี่ยบอกว่า ไม่ต้องไปรอว่า Exchange ของเราจะประกาศหรือไม่ประกาศ คิดว่าตอนนี้ ทุก Exchange ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมได้รับผลกระทบจาก FTX ว่าแต่ CEO จะออกมาเฉลยหรือไม่อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือหลายคนมองว่าตอนนี้มันน่าจะกระทบกันหมดนะครับ แม้กระทั่ง Binance ก็ยังโดนกระทบ เพราะนั้นทุกคนน่าจะถูกกระทบนั้นเพื่อน ก็ไหนจะโปรเจกต์คริปโตโปรเจกต์เล็กๆ น้อยๆ รายย่อยเนี่ย ที่มี เป็นแบบ lower cap project หรือ mid cap project เนี่ย ตรงนี้ก็น่ามีปัญหานะครับหลายคนบอกว่าโปรเจกต์เล็กๆ อาจจะยังไม่ออกมาสารภาพว่าตัวเองกำลังมีปัญหา เพื่อนๆระวังกันให้ดีนะครับ เหรียญต้นน้ำเหรียญที่เพิ่งเกิดใหม่ปี 2 ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยมีคนพูดถึงกันเยอะว่า ได้รับผลกระทบตรงตรงๆเต็มๆจาก FTX เลยนั้นเพื่อนระวังกันนิดนึงนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมอ่านมาเนี่ย พูดตรงๆว่าไม่อยากเอามาอ่านนั้นเพื่อนเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าพี่บอลมีข่าวดีๆไหมพี่บอลไม่มีอะไรที่มันชื่นใจตอนนี้เลยเหรอนะครับ ก็เข้าใจหัวอกทุกคนนะส่วนตัวเนี่ยผมไม่อยากเอาข่าวแบบนี้มาอ่านนะฮะ มันไม่มีเหรียญต้นน้ำหรือข่าว โปรเจกต์ อะไร meeting อะไรโครงการอะไรที่ออกมาดีตอนนี้นั้นเพื่อนมันมีแต่เรื่องที่เราจะต้องระวังตัวกันมากกว่านะฮะส่วนตัวเนี่ย ผม หยุดที่จะ dollar cost average ช่วงหนึ่งนะเพราะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศช้างตายทั้งตัวนั้นเพื่อนแล้วใบบัวตอนนี้มันยังปิดไม่มิดนะฮะ ในอนาคตถ้าเกิดทุกอย่างมันเริ่มเบาลงเนี่ยผมก็อาจจะเริ่ม dollar cost average แต่ตอนนี้ไม่กล้าจริงๆแล้วก็ไม่กล้าขายด้วยถ้าขายตอนนี้คือผมใช้สิทธิ์บัตรคนจนได้ทันทีนั้นเพื่อนคือขายปุ๊บจนปั๊บนะฮะ ก็อันนี้ส่วนตัวนะฮะเหตุการณ์ต่างๆผมว่ามันต้องรอให้มันเบาลงไปกว่านี้หรือให้ทุกอย่างมันผ่านไป สักพักหนึ่งนะฮะเชื่อว่าหลายๆอย่างน่าจะดีขึ้นไม่มีความคิดว่าคริปโตจะอวสานนั้นเพื่อนแต่อย่างเนี้ยดารานักแสดงอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆที่โดนฟ้องหรือกำลังจะโดนฟ้องเนี่ย ตรงนี้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเราไม่รู้ว่าผลกระทบระยะยาวมันจะออกมายังไงนะครับเพื่อนๆทางบ้านมีแผนอะไรยังไงกับพอร์ตของตัวเองคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ก็ประมาณนี้เช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม